เซลล์โบขอกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องโบพาทุกท่านมาพบกับ Nissan Kicks นะคะ e-Power คันนี้เลย คันนี้นะคะ ราคารถเงินสดจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เขาจะเป็นคันสีเทาหลังคาดำซึ่งจะมีค่าสีนะคะ รวมแล้วราคารถเงินสดคันสีเทาหลังคาดำคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเริ่มต้นดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยถูกพิเศษที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวด เราฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าเลยนะคะ หรือว่าลูกค้า ต้องการดอกเบี้ยที่ถูกพิเศษกว่านี้เรายังมีให้นะคะ ขอบอกเลยว่าติดต่อหลังไมค์นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการดาวน้อยนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นดาวน้อยให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าลูกค้ารับเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ลูกค้าสามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเลยนะคะ แต่ต้องเช็คสิทธิ์ก่อนนะคะ ส่งบัตรประชาชนมาเช็คสิทธิ์ก่อนว่าได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เราก็ใช้เงินดาวน้อยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ หลักหมื่นนะคะ หรือว่าสอบถามน้องโบหลังไมค์ได้นะคะ น้องโบมีโปรโมชั่นสำหรับน้องโบเองนะคะ ให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สุดพิเศษเลยทีเดียวนะคะ อ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมรถรอบรอบคันนะคะ เดี๋ยวน้องโบพาดูรถรอบคันกันนะคะ ว่าตัว วี แอล ตัวรุ่นท็อปคันนี้มันเป็นอย่างไงนะคะ หน้าตาเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้เช่นเดียวกันนะคะ หลังคาเขาก็จะเป็นหลังคาสีดำ อ่า ภายในเขาก็จะเป็นภายในเบาะสีดำเดินตะเข็บได้สีเทานะคะ คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะ พวงมาลัยรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้ นี่ ไอ ไอ ซี ซี ตรงนี้นะคะ มี cruise control อัจฉริยะให้ลูกค้าตัวนี้เลยนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ไฟหน้าสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับนะคะ ส่วนไฟ Ambient Light นะคะ ปรับสีได้ทั้งหมด เจ็ด สี มาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามลงตัวเลยนะคะ ไฟทับทิมยาวมาถึงตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นรุ่น E เขาจะไม่มีไฟทับทิมตรงนี้นะคะ มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายของเขานะคะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เบาะด้านหลังก็สามารถแยกปรับพับเบาะได้นะคะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่เซลล์โบนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ รายละเอียดที่ขึ้นไว้ตรงนี้ให้ลูกค้าว่าลูกค้าจะ มีประวัติล่าช้า หรือว่าผ่อนตรงไม่ตรงอยากใช้เงินดาวน้อยอยากใช้เงินดาวมากผ่อนระยะสั้นหรือว่าระยะยาวถึงเจ็ดปีนะคะ ก็ มีให้ลูกค้านะคะ ได้ถามเพิ่มเติมได้นะคะว่ากลุ่มลูกค้าเป็นที่จะ ส่งไฟแนนซ์ไหนนั่นเองนะคะ หลักๆของเราก็จะมีไฟแนนซ์ นิสสันลิสซิ่งไทยพาณิชย์ธนชาตินะคะ แล้วก็ทิสโก้แล้วก็กรุงศรีนั่นเองค่ะ ที่หลักๆเลยที่ส่งนะคะ แต่ว่าเกณฑ์แต่ละไฟแนนซ์ก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ส่วนโชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เส้นถนนศรีนครินทร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนั่นเอง ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ต้องการมาทดลองขับนะคะ ก็กิ้งก้างโทรหาน้องโบนัดวันเวลานะคะ การทดลองขับกันอีกทีหนึ่งเนาะมันต้องจองคิวกันก่อนล่วงหน้านะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมารอเกอร์หรือว่ารอนานนะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะนัดทดลองขับกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้น้องโบขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ